เป็นทุเรียนหมอนทองเนี่ยนะครับ ประมาณร้อยต้นนะ ดูสินะฮะตอนนี้ทุเรียนกำลังติดลูกให้ผลเนี่ยเต็มต้นเลยนะฮะดูนะทุกคนดูครับ ภายในพื้นที่เนี่ยมีบ้านสวนอยู่หนึ่งหลังนะครับ ในที่สามไร่เนี่ยนะฮะนี่ครับนั่นแหละข้างหน้านั้นจะเป็นบ้านนะบ้านพักเป็นบ้านสวนนะครับ อยู่ได้เลยครับ มีไฟฟ้าเข้าถึง มีอินเทอร์เน็ตมี ไวไฟ นี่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 ทุเรียนให้ผลแบบนี้แล้วนะครับ ดูสิครับทุเรียนดกเต็มต้นเลยครับบรรยากาศบ้านสวนดีครับ ร่มรื่นดูฮะสามไร่ครับของตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ ที่เรียบสวยที่ดินโฉนดครับ วันนี้ขายยกแปลงเนี่ยนะเจ็ดล้านบาทครับ ราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าคนสนใจครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel